วันพรุ่งนี้ยังขอรักไปอย่างนี
เมื่อ้ผ่านช่วงต้นฤดูใบไม้ร่วงแล้วอากาศตอนเช้าและเย็นก็เย็นลงทันทีสองสามวันที่ผ่านมามีพี่สาวหลายคนถามหาว่าต้องการเสื้อลองจอนแขนยาวที่ใส่สบายทั้งเช้าและเย็นและยังต้องดูทันสมัยโชคดีจริงๆที่วันนี้โรงงานจัดการคลังสินค้าแล้วเจอเสื้อสวยๆแบบนี้ประมาณร้อยกว่าตัวนี้เป็นเสื้อลองจอนประดับเพชรรูปหงส์ที่ดูทันสมัยแต่ไซส์และสีอาจไม่ครบเลยอยากให้เป็นของขวัญให้พี่น้องทุกคนที่สนับสนุนกันมาตลอดจริงๆแล้วมีหลายคนที่เคยซื้อเสื้อตัวนี้ไปและทุกคนก็ให้คำชมอย่างเต็มที่ว่าเสื้อตัวนี้ใส่สบายและราคาถูกขายไปหลายหมื่นตัวแล้วตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิถึงฤดูใบไม้ร่วงตอนนั้นขายตัวละหกสิบเก้าหยวนวันนี้ลดราคาล้างสต็อกแล้วไม่ต้องจ่ายหกสิบเก้าหยวนไม่ต้องจ่ายสามสิบเก้าหยวนหรือแม้แต่ยี่สิบหยวนก็ไม่ต้องจ่ายเจ้านายบอกว่าเพื่อขอบคุณพี่น้องที่สนับสนุนกันมาตลอดก็เลยไม่ขายแล้วแจกฟรีให้ทุกคนใส่ใครมาก่อนได้ก่อนแต่มีจำนวนจำกัดถ้าไม่ได้ก็อย่าโกรธนะเพราะสต็อกมีจำกัดเสื้อตัวนี้ไม่จำกัดอายุหรือรูปร่างใครใส่ก็ดูดีดูมีสไตล์ทำจากวัสดุคุณภาพดีมีความยืดหยุ่นสูงใส่สบายมากไม่อึดอัดดีไซน์คอเสื้อรูปกรรไกรดูมีสไตล์หงส์ประดับเพชรที่หน้าอกใช้เทคนิคการรีดร้อนดูหรูหราและมีระดับไม่ว่าจะใส่หรือซักยังไงก็ไม่หลุดง่ายมีความคงทนซักเครื่องหรือซักมือได้ไม่เป็นขุยไม่ตกสีไม่หดไม่เสียรูปตอนนี้มีหกสีให้เลือกแต่ละสีก็สวยทั้งนั้นไซส์ใหญ่ใส่ได้ถึงแปดสิบห้ากิโลกรัมแต่เสียดายที่มีจำนวนจำกัดใครชอบรีบหน่อยนะวันนี้ถ้าได้ไปก็ถือว่าโชคดีมาก
สีม่วงองุ่นนี้ขายดีอีกแล้วฉันขอแนะนำเสื้อเชิ้ตแขนยาวสำหรับต้นฤดูใบไม้ร่วงให้ทุกคนมันสวยมาก มีการออกแบบคอกลมพร้อมดีไซน์คอกรรไกรมีสายคาดสองเส้นและประดับด้วยเพชรเล็กๆ แบบที่ฉันใส่อยู่ตอนนี้เรียบง่ายและดูดีไม่เลือกคนใส่ขอแนะนำสีม่วงองุ่นเป็นพิเศษ ผู้หญิงใส่สวยผู้ชายถึงจะรักฤดูกาลนี้ต้องมีเสื้อสเวตเตอร์แฟชั่นที่ดูดีและสบายๆแบบนี้ใส่แล้วดูอ่อนกว่าวัยรู้สึกเหมือนสาว ยี่สิบ ปีปกปิดหุ่นและดูดีใส่สบายมากไม่เป็นขุยไม่ตกสีไม่เสียรูปมีความยืดหยุ่นและไม่ดูเทอะทะมีหลายสีให้เลือกไม่จำกัดรูปร่างหรืออายุไม่ว่าจะไปงานไหนเสื้อผ้าตัวนี้ก็ทำให้ดูเป็นเทพธิดาได้แค่ใส่มันแล้วจะไม่มองหาเสื้อผ้าตัวอื่นตลอดปีตอนนี้ขายตรงจากโรงงานราคาส่งแม้จะซื้อแค่ตัวเดียวส่งฟรีทั่วประเทศภรรยาซื้อไปสามตัวแล้วยังบอกว่าไม่พอเพื่อนบ้านชมว่าสวยและดูดีเสื้อสเวตเตอร์นี้ใส่สบายและทำให้ดูผอมรูปแบบช่วยปกปิดหุ่นและยกเอวขึ้นทำให้รูปร่างดูดีสาวตัวเล็กสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรก็กลายเป็นสาวขายาวได้ทันทีมีเสน่ห์มากวันนี้ขายตรงจากโรงงานคลิกด้านล่างเพื่อดูรายละเอียดแล้วความสวยงามจะถูกส่งถึงบ้านคุณฟรี
สั่งซื้อเดี๋ยวนี้เลยค่ะเราให้ราคาจากโรงงานโดยตรงคุณภาพดีไหมลองสัมผัสดูได้เลยเนื้อผ้ามีความนุ่มฟูมากใครมีพุงก็ใส่ได้สบายสินค้าจากโรงงานของเราเองมั่นใจได้ในคุณภาพเราสามารถสัมผัสถึงคุณภาพดีและความสวยงามของมันได้อย่างใกล้ชิดการทอที่หนาแน่นและแน่นหนาทำให้ทนทานต่อการสวมใส่ที่สำคัญคือซื้อไปแล้วสามารถใส่ได้ทันทีเพื่อนๆที่ชอบอย่าลังเลคลิกด้านล่างเพื่อดูรายละเอียดและรีบสั่งซื้อเลยค่ะ
อย่าดูถูกเสื้อลองจอนประดับเพชรรูปหงส์ที่ราคาเพียงสิบกว่าหยวนเลยนะคะเมื่อสองวันที่ผ่านมาโรงงานจัดโปรโมชั่นขายได้กว่าสามร้อยตัวในสองชั่วโมงและในช่วงนี้ก็มีพี่สาวหลายคนที่ได้รับสินค้าแล้วทุกคนชมว่าแบบสวยทันสมัยและทำให้ดูอ่อนวัยทุกคนรู้ว่าซื้อเสื้อตัวนี้ในช่วงล้างสต็อกถือว่าคุ้มค่าปกติแล้วราคาจะอยู่ที่หกสิบเก้าหยวนต่อตัวแต่ช่วงนี้ เจ้านายพบว่ามีสินค้าอีกกล่องสีอาจจะไม่ครบแต่ยังมีหกสีให้เลือกและไซส์ก็ยังครบอยู่ฉันคิดว่าหลังจากลงวิดีโอนี้ไปคงจะขายหมดเร็วๆนี้ฉันเองก็เห็นว่าราคาถูกเลยซื้อให้แม่และแม่สามีคนละตัวช่วงเช้าเย็นที่อากาศเย็นลงพอดีเหมาะที่จะใส่พอดีการออกแบบคอเสื้อเป็นแบบคอกรรไกรดูทันสมัยและมีสไตล์หงส์ประดับเพชรที่หน้าอกใช้เทคนิคการรีดร้อนดูหรูหราและมีระดับไม่ว่าจะใส่หรือซักก็ไม่หลุดง่ายมีคุณภาพสูงทำจากวัสดุที่คัดสรรมาอย่างดีนุ่มสบายไม่ยับย่นใส่แล้วสบายและดูดีรูปแบบหลวมมีความยืดหยุ่นสูงใส่แล้วไม่รู้สึกอึดอัดหรือแน่นไม่จำกัดอายุหรือรูปร่างใครๆก็ใส่ได้มีหกสีให้เลือกชอบสีไหนก็เลือกได้เลยไซส์ใหญ่สุดใส่ได้ถึงแปดสิบห้ากิโลกรัมช่วงนี้อากาศเย็นตอนเช้าเย็นใส่ได้พอดีค่ะพี่สาวค่ะรีบซื้อก่อนที่ไซส์จะหมดนะคะ